เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ ชุดหนุมานกองปราบบุกรวบเสี่ยโป้นะคะคาบ้านพักค่ะในคดีพนันออนไลน์ผงะเจอต่างด้าวกว่า 10 คน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายเสี่ยโป้โป้อานนท์ได้ที่บ้านพักโดยการจับกุมดังกล่าวทางชุดหนุมานกองปราบซึ่งคดีนี้ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเป็นคนแถลงข่าวในรายละเอียดการจับกุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งขณะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าการจับกุมในครั้งนี้ตำรวจชุดหนุมานกองปราบมีการสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นการจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาจัดการโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันออนไลน์และสมคบกันให้มีการเล่นพนันออนไลน์ค่ะทางนี้เจ้าหน้าที่ชุดหนุมานและกำลังจากเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้บุกเข้าไปจับกุมนายเสี่ยโป้ได้ที่อาคารพาณิชย์ 60/23-27 ที่ถนนเพชรเกษมในซอย 44 ที่แขวงบางหว้าเขตภาษีเจริญค่ะซึ่งเป็นบ้านพักของเสี่ยโป้เองนะคะเบื้องต้นอาคารพาณิชย์แห่งนี้ดัดแปลงเป็นโรงงานรับสกรีนเสื้อซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจค้นภายในนะคะโดยเจ้าหน้าที่ยังสามารถควบคุมแรงงานต่างด้าวได้อีกกว่า 10 คนก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจคัดกรองโรคตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และคุมตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการกองปราบปรามซึ่งต้องติดตามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวในรายละเอียดการจับกุมครั้งนี้ในเวลาประมาณ 10:30 น.ที่กองปราบปรามค่ะ ไปต่อกันที่รัฐมนตรีสุชาติปลื้มค่ะคนชมเรื่องของเยียวยามาตรา 33 นะคะชี้เราชนะกับเรารักกันจะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่าล้านล้านบาท นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดีหลังจากนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายใต้ชื่อโครงการมาตรา 33 เรารักกันโดยพร้อมจะเยียวยาจ่ายเงินในรูปแบบเดียวกับโครงการเราชนะทางนี้มองว่าเกณฑ์วงเงินการช่วยเหลือจะอยู่ที่ 3,500 บาทถึง 4,500 บาทต่อเดือนค่ะจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยใช้งบประมาณราว 40,000 ล้านบาทซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินโครงการเราชนะ 200,000 ล้านบาทจะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ 5 รอบหรืออย่างน้อย 1 ล้านล้านบาทและก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจไตรมาส 2 ปี 64 ขยายตัวได้ ทางนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะโดยย้ำว่าพร้อมจะตอบในทุกคำถามค่ะ ส่วนรัฐมนตรีอีกท่านคือฝั่งของกระทรวงศึกษาธิการค่ะวันนี้คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN เช่นกันค่ะถึงประเด็นความคืบหน้าของการตรวจสอบเรื่องการเรียกเก็บค่าเทอมและค่าใช้จ่ายต่างๆของโรงเรียนเอกชนที่ไม่สอดคล้องกับการเรียนออนไลน์ค่ะว่าขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการกำลังดำเนินการตรวจสอบกรณีดังกล่าวอยู่ถ้ามีข้อสรุปจะมีการชี้แจงเพราะผู้ปกครองอาจมองว่าการเรียนออนไลน์ไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายมากแต่ในความเป็นจริงแล้วการเรียนออนไลน์นั้นผู้ปกครองต้องเข้าใจว่าครูผู้สอนต้องทำคลิปและกราฟิกต่างๆซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นกว่าการเรียนในห้องเรียนแต่ก็เข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ลำบากเช่นเดียวกันค่ะ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครอากาศเย็นลงอีก 1-2 องศา กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออกในวันนี้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะก็ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว 8:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.